สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ผลิตในประเทศไทยโดยช่างไทย มาพร้อมซอง Kydex ตัวนี้เป็นลายคาร์บอนไฟเบอร์ ลายนะ ไม่ใช่ใช้คาร์บอนไฟเบอร์ทำนะครับ เป็น Kydex มีหมุดยึดทะลุมา มีฮาร์ดแวร์ยึดสำหรับบานพับ พกข้างเข็มขัดอะไรแบบนี้ แล้วก็เล่มนี้น่าจะเป็นมีด tactical นะครับ คือใช้เป็นอาวุธป้องกันตัว กึ่งกึ่งยุทธวิธีได้ด้วยนะ เราลองชั่งน้ำหนักวัดขนาดแล้วพูดถึงการออกแบบกันนะครับผม น้ำหนักของมีดนะครับ ชั่งทั้งปลอก ทั้งมีดเลย สองสองเจ็ด นะครับ มีดอย่างเดียว หนึ่งสี่แปด ซองอย่างเดียว เจ็ดสิบเก้า นะครับ ก็ ถือว่าน้ำหนักไม่มากนะครับ ค่อนข้างเบาเลย แล้วก็ตัวซองก็ retention หรือตัวเก็บค่อนข้างที่จะ แน่นหนาด้วยนะ นะครับ มีเสียงโยกนิดนึงนะครับ การจับมีดดึงออกจากซองก็จับแบบนี้นะครับ แล้วก็ดันแรม อาออกก็ตัวซองก็จะเป็นอิสระแล้ว เราลองมาวัดความยาวมีด แล้วก็ดูรายละเอียดของมีดเล่มนี้กันนะครับ หัวท้ายอยู่ที่ประมาณ แปด นิ้วนะครับ เจ็ดจุดเก้า ถึง แปด นิ้ว ยี่สิบจุดสี่ เซนติเมตร ใบมีดอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดหก เซนนะครับ ประมาณ สามจุดแปด นิ้วนะครับ แล้วก็ด้ามอยู่ที่ สี่ นิ้วนิดๆ สี่จุดหนึ่ง สี่จุดสอง นิ้วประมาณ สิบจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ก็จัดเป็นมีดที่ขนาดถ้าเป็น fixed blade ขนาดนี้ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ กลางๆ ความหนาของสันใบนะครับ ลองวัดตรงบริเวณตรงนี้เลยนะครับ สี่จุดสอง มิลนะครับ ถ้าถัดมาบริเวณกึ่งกลางก็จะเหลือ สี่จุดหนึ่ง แล้วก็บริเวณปลายเหลือ สองจุดเก้า ถึง สองจุดสอง มิลนะครับ ค่อนข้างบาง แล้วก็ตัวด้ามเองก็หนึ่ง สิบสามจุดห้า เซนมิลนะครับ สิบสาม ก็ หนึ่งจุดสาม เซนนะนะ หนึ่งจุดสามเก้า เซนนะครับ ตัวมีดว่าแน่นอนนะครับว่าออกแบบมาเป็นมีดที่ดูเหมือนแรดเลยนะ มาอย่างนี้แล้วหัวกระดกขึ้น ซึ่งส่วนคมของมีดเล่มนี้นะครับ อยู่บริเวณด้านบนนะครับ ตรงสันตรงเนี้ย ทั้งหมดเลย แล้วก็บริเวณด้านหน้าตรงนี้ที่เป็นโค้งนะครับ แต่ตรงนี้ไม่คมนะ มันเป็นแบนๆ ซึ่งก็ทำให้สับสนได้เหมือนกันว่าตกลงมีดมันคมด้านไหนกันแน่วะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นดีไซน์ ตัวโครงสร้างมีดเป็น full tang knife นะครับ อยู่ตั้งแต่ปลายจนถึงแกนด้านในเป็นโลหะชิ้นเดียวกันทั้งหมด ทำให้มีดมีความแข็งแรงในการใช้งาน น้ำหนักมีดค่อนข้างเบาและคล่องตัว ตัวมีดเนี่ยปลายจะเป็น trailing point กระดกขึ้นนะครับ แล้วก็สันมีดที่เป็นสปายทั้งหมดเลยคมนะครับ ซึ่งขึ้นคมมาน่าจะเป็น ดูเหมือนจะเป็น flat หรือว่าเป็น saber นะเท่าที่ดูนะครับ ไม่น่าจะเป็น hollow ซึ่ง ถ้าเราใช้งานเนี่ยเราใช้ตวัดกลับแบบนี้นะครับ หรือว่าแทงเข้าไปแล้วยกแบบนี้กระดกข้อมือขึ้นก็จะเป็นส่วนคมหลักที่ใช้ตัดนะครับ ตัดกระดกเกี่ยว ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็สามารถจะจับแบบนี้ได้ด้วยนะครับ มาด้านหน้าอย่างนี้ได้ เพราะว่ามันไม่คมเลยนะครับ มาคมเอาตรงบริเวณส่วนปลายที่เป็น ด้านหน้าตรงนี้ซึ่งออกแบบมาใช้กดแบบนี้นะครับ จิ้มลงไปทิ่มลงไปแบบนี้ หรือว่าจะเป็นการใช้ปลายกระทุ้งแทงเข้าไปแล้วงัดกระดกแบบนี้ ซึ่งแน่นอนว่าเล่มนี้เป็นอาวุธแน่ๆนะครับ ไม่ใช่มีดใช้งานทั่วไปเลย การขึ้นคมด้านนี้ก็เป็น saber หรือ flat เหมือนกัน ด้านบนก็เป็น saber และ flat เหมือนกัน และคมมากนะครับ ส่วนคมหลักด้านบนที่แอ่นขึ้นถ้าคว่ำลงแบบนี้เราจะเห็นว่ามันเป็นทรงคล้ายๆ hawkbill นะครับ ใช้กดเจาะ ส่วนด้านบนก็จะเป็น swedge หรือว่าเป็น true edge นะครับ ไม่ใช่ false เป็นคมจริงๆเลย คมคมนะครับ ตรงนี้ไม่ได้เป็นคมหลอกนะ คมนี้คมนี้ ซึ่งชื่อรุ่นก็ไม่ไม่ทราบนะครับ แต่ว่าผมเดาว่าน่าจะชื่อรุ่น Viper หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ Double Edge นะครับ ถ้าผมให้ข้อมูลผิดก็ไปอ่านในคลิปหรือว่าใน description ได้ ส่วนผิวก็เป็น Satin finish นะครับ ทั้งตรงคมและตรงด้าม มี mark ของผู้ผลิตนะครับ Designer อยู่คือ MIKI Knives นะครับ Custom Knife Maker พร้อมกับสัญลักษณ์เป็นสามแฉกแบบนี้นะครับ แล้วก็วัสดุผลิตใบเป็น Bohler เอ็น หกเก้าห้า เอ็น หกเก้าห้า ซึ่งเป็น stainless steel grade จากออสเตรียนะครับ ผลิตอบชุบด้วยโรงงานนะครับ น่าจะโรงงานสหมิตรเครื่องกลหรืออะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งก็จะมีความแข็งค่อนข้างสูงอยู่ที่ หกสิบสอง บวกลบนะครับ หกสิบ บวกลบประมาณนั้น ทนสนิมทนการกัดกร่อน ทนการเสียดสี มีความแข็งความเหนียวพอสมควรนะครับ แล้วก็ด้ามของมีดผลิตด้วย G สิบ หรือไมคาต้าประกบเข้าไปนะครับ ด้วยสกรู torque สองฝั่ง ฝั่งละ สอง ตัว ประกบเข้าไปแล้วก็ work นะครับ ให้มันมีความมนเรียบบริเวณด้านท้ายแล้วก็ด้านหลังเป็น beak แบบนี้ ใช้เฉาะๆอย่างนี้หรือใช้กระดกแบบนี้ได้ แล้วก็ตัวของผิวด้ามก็จะมีการ work scoop ออกเป็น treatment แบบที่เรียกว่า Rocky Mountain นะเหมือนก้อนหินนะครับ สกูปออกซึ่งก็ช่วยเพิ่มมิติให้ด้ามมันดูไม่แบนเกิน แล้วก็เพิ่ม texture ให้จับเรารู้สึกว่ามันดีด้วยนะ แทงเข้าไปกระดกแล้วดึงออกนะครับ น่าจะเป็นการเปิดปากแผลที่โหดร้ายมากๆเลย ส่วนของอตัวมีดนะครับ ก็จะมีลักษณะหน้าตาเหมือนแรดเลยนะ กระดกกระดกขึ้น ท้ายมีรู lanyard ด้วย การจับแบบนี้ถือว่าทำได้ดีมากนะครับ เราตรงนี้จะมีส่วนที่มันไม่คมด้วย อาจจะใช้นิ้ววางแบบนี้ได้ หรือว่าจะเป็นการวางแบบนี้ ด้านล่างก็วางได้ไม่คมนะครับ แต่ จับแบบนี้ดีแบบนี้ดี แต่จับแบบนี้แปลกโคตรนะครับ ไม่ถนัดเลยนะครับ ถ้าจะคว่ำคมเพื่อใช้เจาะเหมือนมีดทั่วไป แล้วการจับ reverse เล่มนี้ก็ทำได้ค่อนข้างโอเคอยู่ เพราะว่ามันโค้งเข้ามือตรงนี้นะครับ เข้าอุ้งมือ ตรงนี้ก็จะเป็น beak แล้วเราสามารถจะวางพับแบบนี้ได้นะ แต่ด้านนี้มันคมแค่ตรงปลายใช้ตวัดอย่างนี้แล้วเกี่ยวนะครับ โดยทั่วไปแล้วผมมองว่านี่คือมีด อี ดี ซี Tactical นะครับ เป็นอาวุธมากกว่าเป็นอุปกรณ์นะครับ จะว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ ไม่รู้ชื่อรุ่น Viper หรือว่าชื่อรุ่นอะไรนะครับ ราคาก็ไม่ได้โหดร้ายอะไรมาก สี่พันห้าร้อย เอง เท่ด้วยนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ลองไปดูในลิงก์ของ Facebook หรือว่าในเพจของช่างได้นะครับ ติดต่อไปคุยกันเองเลยว่าอะไรยังไง ผมแค่นำมารีวิวให้พี่ๆได้ดูกันนะครับ นี่คือ Double Edge น่าจะชื่อรุ่น Viper หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามชมนะ เราเจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีและขอบคุณครับ HEBI RAIDEN out.